จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมไปทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง The Wizard of Oz นะครับเป็นเรื่องราวของการผจญภัยของหนูน้อยกับตัวละครอีก 3 ตัวใช่ไหมครับที่มันมีฉากปลิดชีพ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหนังอีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับที่ถ่ายไปถ่ายมาแล้วเพิ่งมารู้ตอนหลังว่ามันมีฉากบางฉากที่เห็นแล้วขนลุกมาก อย่างเช่นเรื่องราวนี้ครับหนังที่มีชื่อว่า Three Men and Baby ฮะบอกเลยว่าเรื่องนี้นั้นใกล้แล้วก็ขนลุกมากกว่าอีก คือต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่โด่งดังมากในปีค.ศ. 1987 นะครับเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องของการเลี้ยงเด็กทารก จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยมีหลายภาคด้วยกันแต่ว่า original ของมันนี่คือแบบ สุดยอดมากๆ เพราะว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่ตัวละครเนี่ยเดินเข้าไปหาเด็กทารกครับแล้วก็ปรากฏว่าระหว่างนั้นน่ะไปถ่ายติดวิญญาณฮะและวิญญาณที่มาเนี่ยนะครับไม่ได้มาช่วงกลางคืนเพราะว่ามาช่วงกลางวันแสกๆในช่วงนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้คือโด่งดังมากแต่ว่าไม่ได้ดังมาจากการดูเนื้อหาของเรื่องนะครับแต่ว่าดังเพราะฉากนี้นี่แหละเอาง่ายครับช่วงนั้นเนี่ยก็มีคนตีความต่างๆนานาเลยว่าเฮ้ยมันมาจากไหนมันมายังไงแล้วใครเอาเขาเข้ามาแล้วถ้ามีอยู่จริงเด็กคนนั้นเป็นใครมาทำอะไรตรงนั้นหลงเข้ามาหรอหรือว่าแบบเขาเป็นวิญญาณจริงๆหรอหรือว่าเป็นแค่การผิดพลาดทางเทคนิคเอาง่ายครับในปี 1990 เนี่ยโอ้โหเรื่องนี้นี่คือเป็นที่โด่งดังมากๆทุกคนต่างพยายามหาคำตอบครับและในสมัยนั้นเองครับก็มีคนมาบอกเกี่ยวกับเรื่องราวของประวัติของตึกนี้ซึ่งเขาว่ามีอย่างโชคโชนเลยและเชื่อหรือไม่ครับว่าตึกที่เกิดเหตุนี้เนี่ยมันมีประวัติโชคโชนอย่างมากครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันจะมีอยู่ครอบครัวหนึ่งที่มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาว่าเรื่องของเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีใช่ไหมฮะแล้วก็รวมถึงเรื่องของความรักที่ลูกเนี่ยรู้สึกว่าพ่อกับแม่นั้นไม่ให้ความสำคัญแล้วก็ไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่รู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจเด็กคนนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจก็เลยเก็บเนื้อเก็บตัวในห้องนี้และปรากฏว่าห้องนี้นะฮะมันก็มีปืนลูกซองของพ่อเขาอยู่ซึ่งหลายคนก็ไปตีความกันว่าเป็นไปได้ไหมที่อาจจะเป็นเด็กคนนี้แหละไปปลิดชีพตัวเองเพราะว่าน้อยเนื้อต่ำใจพ่อกับแม่แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่หรอกคือเด็กคนนี้เนี่ยเขาเป็นเด็กซุกซนพอได้เห็นปืนเนี่ยวางอยู่ในห้องก็เลยแบบเข้าไปเล่นแล้วปรากฏว่าปืนมันลั่นทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตสรุปแล้วเขาก็เลยไม่ไปไหนแต่ว่าบางคนฮะก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจริงแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับปืนลูกซองเลยแต่เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งนั่นแหละที่มีปัญหาครอบครัวแล้วเขาเนี่ยก็หนีไปเก็บตัวเองในห้องห้องนี้และปรากฏว่าวันดีคืนดีเหมือนเขาเครียดมั้งก็เลยปลิดชีพตัวเองฮะโดยการกระโดดลงไปข้างล่างเพราะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นเหมือนกับตึกสูงๆแล้วก็มีระเบียงหน้าห้องอะไรอย่างนี้ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าเด็กคนนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ไปไหนหรือเปล่าคือยังคงเป็นห่วงหรือว่ามีห่วงอะไรทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่ที่นี่แล้วก็มาปรากฏตัวให้เห็นในฉากหนังฉากนี้นั่นเองอย่างที่ว่าแหละครับหนังเรื่องนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องเลยเพราะว่าคนเนี่ยไปสนใจเรื่องราวในฉากหนังฉากนี้กันเป็นพิเศษเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วเด็กคนนี้ต้องการสื่ออะไรต้องมาบอกอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีห่วงแล้วห่วงเรื่องอะไรโอ้โห หาคำตอบกันสารพัดมากมายเลยฮะแล้วฉากหนังฉากนี้นะครับก็ดันมาปรากฏตัวขึ้นในฉากที่ตัวเอกของเรื่องนะครับกำลังเดินไปหาเด็กทารกซึ่งนั่นแหละฮะทั้งเรื่องไม่ปรากฏตัวแต่ว่ามาปรากฏตัวในช่วงของท้ายเรื่องและอยู่ใกล้กับเด็กทารกเขาต้องการอะไรต้องการเอาเด็กไปด้วยหรออันนี้คือสิ่งที่หลายคนสงสัยนะฮะนอกจากนี้นะครับพอเป็นข่าวเสร็จปุ๊บเนี่ยทีมงานสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้เองก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในฉากนี้เนี่ยมันไม่มีใครอยู่ในฉากเลยนะมันมีแค่นักแสดงอยู่แค่ไม่กี่คนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนเนี่ยมายืนตรงนั้นเพราะว่าตอนถ่ายมันไม่เห็นคือ confirm เลยว่ามันไม่มีใครตรงนั้นอย่างแน่นอนเท่านั้นแหละครับพอมีทีมงานออกมาพูดแบบนี้เนี่ยทำให้หลายคนแบบตีความแล้วก็เป็นที่ฮือฮากันอย่างมากในสมัยนั้นเรื่องราวครับถูกทิ้งเอาไว้ประมาณสักช่วงเวลาหนึ่งได้จนกระทั่งครับมีคนใจดีออกมาบอกว่าไอ้ที่เห็นนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิญญาณอะไรเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุไม่มีเหตุการณ์การกระโดดระเบียงไม่มีทั้งนั้นรวมไปถึงประเด็นที่มีเด็กคนนึงขึ้นไปเล่นปืนของคุณพ่อเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องจริงอีกนะฮะเป็นการสร้างข่าวปลอมขึ้นมาเพื่ออธิบายอะไรบางอย่างแล้วก็ตึกนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความเฮี้ยนอะไรเลยส่วนฉากที่เราเห็นนั่นน่ะไม่ใช่ผีไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่สิ่งลี้ลับแต่มันคือโปสเตอร์ฮะใช่นะครับมันคือโปสเตอร์หนังเรื่องเรื่องหนึ่งครับบางคนบอกบ้าหรอโปสเตอร์อะไรไปอยู่ตรงนั้นมันเหมือนกับคนยืนอยู่ใช่แหละครับมันเป็นการหักเหของแสงทำให้กล้องที่ถ่ายภาพยนตร์เนี่ยไม่สามารถจับภาพได้อย่างครบองค์ประกอบทำให้เกิดภาพอย่างในคลิปเกิดขึ้นเขาบอกว่าจริงๆแล้วนอกจากหนังเรื่องนี้เองเนี่ยเรื่องอื่นก็ปรากฏเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ปรากฏเป็นภาพติดวิญญาณแบบนี้แต่ว่าปรากฏแบบโปสเตอร์แบบเต็มๆซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนเขาบอกว่าที่ใส่เอาไว้ตรงนั้นน่ะก็เป็นเพราะว่าต้องการโปรโมทหนังเรื่องดังกล่าวก็เลยเอาภาพโปสเตอร์เนี่ยไปแปะเอาไว้แต่ใครจะคาดคิดล่ะครับว่าโปสเตอร์ดังกล่าวนั้นน่ะมันจะสร้างเป็นประเด็นเกิดขึ้นได้โดยเห็นเป็นวิญญาณแบบนั้นซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อมีคนออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการไขปริศนาได้อย่างรวดเร็วทันใจซึ่งก็เอาหลายคนเงือบไปตามๆกันเลยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ไปนั่งมโนกันว่าเฮ้ยเป็นวิญญาณเด็กเฮ้ยเป็นคนนั้นคนนี้พูดกันไปต่างๆนานาครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวดังกล่าวนั้นกลับไม่ได้เป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นแค่เรื่องที่กุขึ้นมาก็บอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่กลับตาลปัตรอย่างมากแล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่ไปปล่อยข่าวว่าเป็นวิญญาณเด็กอะไรนั่นน่ะจะตอบคำถามสังคมยังไงอันนี้คือน่าคิดนะฮะแล้วที่เป็นข่าวมาตั้งแต่ปี 1987 จนถึงปี 1990 เนี่ยซึ่งใช้เวลาหลายปีด้วยกันสรุปแล้วเป็นแค่โปสเตอร์หนังธรรมดานี่แหละฮะซึ่งบอกเลยว่า3ปีที่ผ่านมานี่คือเป็นที่ฮือฮาและเป็นที่ประจักษ์อย่างมากสุดท้ายกลับลำแทบไม่ทันเลยทีเดียวฮะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือเรื่องราวของหนังเรื่องนึงครับที่มีชื่อว่า Three Men and a Baby นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือว่าอยากเห็นฉากดังกล่าวแบบชัดๆหรือว่าเป๊ะๆเนี่ยนะฮะก็สามารถไปติดตามรับชมได้จากหนังเรื่องนี้ได้เลยนะครับก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับเราด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ